สวัสดีครับพี่น้องมาพอผมครับบาวี่ครับผมกับช่องบาวี่ฟรีสไตล์ครับมาเมื่อนี้พี่น้อง พาพี่พาน้องมาอยู่ทงไฮทงนาคือเก่าครับบ่ได้ไปไส ยากครับแต่ว่าเวลาไปเฮาจังสิได้ไปมื้อนี้ เอาแนวสู่กินมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งซะก่อนมื้อนี้ได้ตำหนวดหมึกครับ ตำหนวดหมึกใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งนะครับเปิดพุ่น เละๆเลย ใส่กับเส้นจันทร์แหน่จักหน่อยใส่บักถั่ว แก้มผักบ้านเฮามื้อนี้คิด มีกะหล่ำมาเสริมครับมีบักแตง มีบักแตงมานำ มี ผักบุ้งนาครับผักกาดขาวครับพี่น้อง มาครับ ตำใหม่ๆแซ่บๆเผ็ดๆเลยครับนี่มาเลยกินนำกันนะครับเด้อ ปาดพี่น้อง สมาคือคักแท้เบิ่งก่อนเอิด อืม อืม หนวดมันใหญ่ครับเลยเป็นชิ้นเหนียวๆจังหน่อย อืม แซ่บขนาดเลยครับเรื่อง อืม กรุบกรอบกรุบกรอบครับ <coughs> ใส่กับน้ำนัวๆตำถั่วนะครับเอิด เส้นจันทร์ยิบขึ้นมาจังหน่อย เบิ่งพี่น้อง <coughs> เลือดไหล ใส่มือหยุมเนี่ยครับคัก พี่น้องเอ้ย คักเลยเด้อครับ ของพี่น้อง พอหนวดมันใหญ่มันก็เลยกลายเป็นเหนียวๆครับ อืม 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 เว้าถึงลักษณะของมันนะครับมันสิเป็นแบบ กรุบกรุบ กรอบกรอบเนืดเนืด เหนียวครับเหนียวครับ ปกติตะกี้ที่ผม อยู่ทะเลก็ มันบ่บ้านเฮามันบ่มีหมึกใหญ่แนวนะครับ มันสินุ่มสิกรอบกว่านี้ครับ มันสิบ่เหนียวแนวนี้ อืม พี่น้องมึง ใหญ่ในเรื่อง อืม มันยากนะมันคือบ่อยากขาดเนี่ย อืม หนวดใหญ่เนี่ยบ่ค่อยได้ลองครับ ก็เลยบ่ค่อยรู้รสชาติมัน แต่ว่าลองแล้วก็ ถามว่าพอกินบ่กินได้ครับแต่ว่ามันหั้งสิ สิแบบทรมานจักหน่อย <laughs> สำหรับผู้แขวบ่ดีนะครับ อืมมึงที่ครับ ตัวนี้แห้งใหญ่ ตัวนี้แห้งใหญ่กว่าหมู่เลยครับ คน เฮ็ดเอเลยอยู่ อ่าพอติกากินมาตาย บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า <coughs> มันเหนียวนะครับเพราะลักษณะนี้คือว่ามันเหนียว พอมันเหนียว เวลาเอามาทายสู่พี่สู่น้องเบิ่งมันสิกลายเป็น ดึงยาก ดึงยากถ้าเราสิกลืนเลยมันก็กลืนบ่ได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่า ผมสิขอจบคลิปนี้ ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ ขอจบคลิปนี้สักก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่สองอันนี้มันใหญ่โพดบ่ได้หั่นมา ตั้งใจคือว่ามันสิกรอบแล้วมันสิกัดขาดง่ายๆนะเพราะปตาที่เฮามามันกลายเป็นเหนียวครับ ก็เลยว่า เดี๋ยวเสียไว้กินทีหลังนะครับนะมันเบิ่งแล้วมันบ่สุภาพแห้ง กราบขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับเด้อสุขุสุคน ที่เข้ามาเป็นแรงใจให้ช่องบาวี่ฟรีสไตล์ เข้ามา ซอยกดไลค์ กดแชร์ให้ถือว่าเป็นบุญคุณหลายๆครับผม หลักอะ ขอฝากช่องบ่าววีนำแน่ฝากคลิปบ่าววีแน่ให้เปรียงปางให้ดังน้ำเพิ่นนำแน่ เพราะว่าพี่น้องตอนนี้ที่ได้ซอยกันให้ผม ไปถึงเป้าหมายใด สำหรับคลิปนี้บ่าววีก็ขอจบซะก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ลำๆรวยๆสุขคนครับผม